สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิทยาพร สรรพกิจชาญชัย เป็นตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ วันนี้จะมานำเสนอ งานวิจัยเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่ได้รับจากการเรียนด้วยสื่อของจริงจากพืช ปัญหาที่นำสู่การวิจัย ครูผู้สอนได้ประเมินความรู้ความเข้าใจ เนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องพืชรอบตัวเรา ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พบว่ามีผลสัมฤทธิ์ยังไม่ดีเท่าที่ควร นักเรียนยังไม่รู้จักพืชต่างๆรอบตัว และไม่รู้จักส่วนประกอบที่สำคัญของพืชเลย จึงไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้เกี่ยวกับพืชต่างๆรอบตัวได้ ครูผู้สอนจึงเลือกใช้สื่อการเรียนการสอนด้วยสื่อของจริงจากพืช เช่น ใบไม้ ต้นไม้ ดอกไม้ มาใช้ในการเรียนการสอนเรื่องนี้ค่ะ ค้นหาสาเหตุของปัญหา จากปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดังกล่าว ครูผู้สอนจึงนำสื่อของจริงจากพืช มาใช้ในการเรียนการสอนเนื้อหาเรื่องนี้ เพื่อทำให้นักเรียนรู้จักพืชและส่วนประกอบของพืชได้มากขึ้น สร้างความกระตือรือร้นขณะทำกิจกรรมของนักเรียน แนวคิดในการแก้ปัญหา การนำสื่อของจริงจากพืชมาใช้ในการเรียนการสอน จะทำให้นักเรียนเห็นถึงความเชื่อมโยง และความสัมพันธ์กันของสิ่งที่เรียน โดยกลุ่มเป้าหมายหรือใช้ทดสอบกับนักเรียนห้องประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง ที่ได้จากการเลือกแบบเจาะจง พบว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องนี้ดีขึ้น และมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับพืช จนสามารถพัฒนาในระดับชั้นเรียนที่สูงขึ้นในอนาคตได้ คำถามจากการวิจัย ครูผู้สอนเลือกใช้วิธีการสอนด้วยสื่อของจริงจากพืชทั้งหมด ในเรื่องพืชรอบตัวเรา ซึ่งพบว่าสามารถช่วยแก้ปัญหาความไม่สนใจในการเรียนของนักเรียนได้เป็นอย่างดี ทำให้นักเรียนมีความสนใจและตั้งใจเรียนมากขึ้น สมมุติฐานวิจัย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภายหลังที่เรียนด้วยสื่อของจริงจากพืชของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง อยู่ในระดับดีขึ้น วัตถุประสงค์การวิจัย เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่ได้จากการเรียนการสอนด้วยสื่อของจริงจากพืช กรอบการวิจัย ประชากรหรือกลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้อง ป หนึ่งทับสอง จำนวน สี่สิบ คน ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น แผนการจัดการเรียนการสอนเรื่องพืชรอบตัวเราที่ใช้สื่อของจริงจากพืช ตัวแปรตาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องพืชรอบตัวเรา ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้สื่อของจริงจากพืช ตัวแปรควบคุม แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แบบปรปรนัยสามตัวเลือกจำนวน สิบ ข้อค่ะ การดำเนินการวิจัย หนึ่ง ขั้นวางแผน หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้สอนศึกษาตัวชี้วัด ว หนึ่งจุดสอง ป หนึ่งทับหนึ่ง ระบุหน้าที่และส่วนประกอบของพืช หนึ่งจุดสอง เลือกกลุ่มประชากร นักเรียนชั้น ป หนึ่งทับสอง จำนวน สี่สิบ คน หนึ่งจุดสาม เขียนแผนการจัดการเรียนการสอนเรื่องพืชรอบตัวเราโดยใช้สื่อของจริงจากพืช สอง ขั้นปฏิบัติการ สองจุดหนึ่ง ครูผู้สอนจัดกลุ่มนักเรียนเป็นกลุ่มย่อย ห้า คน เพื่อทำแบบทดสอบก่อนเรียน เรื่องพืชรอบตัวเรา สิบ ข้อ แล้วบันทึกคะแนนที่นักเรียนได้ สองจุดสอง ครูผู้สอนดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อของจริงจากพืช สองจุดสาม นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องพืชรอบตัวเรา สิบ ข้อ และบันทึกคะแนนที่ได้ สองจุดสี่ ครูผู้สอนนำคะแนนที่นักเรียนทำแบบทดสอบทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน มาวิเคราะห์เปรียบเทียบและนำเสนอในรูปแบบต่างๆ สาม ขั้นสังเกต เมื่อนักเรียนผ่านการจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อของจริงจากพืช พบว่านักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนมากขึ้น เมื่อพิจารณาจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เมื่อเรียนจบเรื่องนี้ มีแนวโน้มได้คะแนนเพิ่มมากขึ้น มีนักเรียนอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ระดับดี ร้อยละ ยี่สิบสองจุดแปดหก และระดับปานกลาง ร้อยละ สี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด สรุปผลการวิจัย หลังจากนำวิธีการสอนด้วยสื่อของจริงจากพืช มาใช้กับห้องกลุ่มเป้าหมาย คือห้อง ป หนึ่งทับสอง ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบ คน พบว่า นักเรียนมีความสนใจ มีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมมากขึ้น และส่งผลต่อคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ประโยชน์จากการวิจัย หนึ่ง สามารถเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้นักเรียน สอง นักเรียนมีความสนใจและตั้งใจอยากมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้น วันนี้ดิฉันขอจบรายงานการวิจัยเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ